อ่ะใครพูด
สวัสดีครับ พวกเรารายการ
คอคน
คอคน
คอคนสำรวจโบ
สำรวจโบรก วันนี้เราอยู่ที่ โรงเรียน
เออ
เราจะทำรายการหลอนคนที่ อยู่ในโรงเรียนนะ
ครับ
กับการเล่นดนตรีไทยที่หลอนที่สุดในประเทศตอนนี้
มีคนขับรถด้วยครับ
จังหวะนี้เราจะเล่นดนตรีในตอนเย็น
ครับ ไม่เย็นแล้วครับ มืดแล้วครับ
อยากจะรู้ว่าจะมีใครที่จะ
เดินไปด้วยเล่นไปด้วย
กลัวเสียงดนตรีของเราไหม
ลองครับ
Music Festival
one two three let's go อ้าว ว้าว บรรยากาศตอนนี้นะ ใครได้ฟังมันก็หลอนน่ะ อ่ะพอก่อนพอก่อนนะพอเป็นพิธี เดี๋ยวเรารอมา ดูอาการคนแถวนี้ว่าได้ยินแล้วจะรู้สึกไง เอาขอ
กลัว
เป็นไงครับ
กลัว โอ้กลัว โอ้เสียงอะไร
ว้า
โอ้ดนตรีไทย
เสียงอะไร
โอ้กลัวโอ้
โอ้ ยน่ากลัว
นี่แหละครับคืออาการของคนที่ดูไทย
นี่แหละครับ นี่แหละครับ เป็นเสียงของผู้ที่ได้ยินเสียงดนตรีไทยเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเรารอติดตามคลิปต่อไปแล้วกัน วันนี้ขอลาก่อน เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะ
ฝันดีนะ
สวัสดีครับ